จีหยุดเถอะ หยุดน่ารักสักที ที่พี่น่ารักอะหนูยังไม่บอกให้พี่หยุดเลยนะ เนี่ยหนูพูดอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูจะแบบว่าร้อน อ้าอย่ามาย้ำหนูได้ไหม ทุกคนเป็นอะไรกันครับเนี่ย ทุกคนเลิกเล่นมุก เลิกเล่นมุกในใจได้ไหม โอ้โห คนนี้ใครเดี๋ยวอ่านชื่อเลยไม่จบนะไม่จบ แล้วดีใจไหมได้อยู่ในใจเรา หน้าเพิ่งจะหายแดงมา เดี๋ยวปั้นปั้นปั้นเป็นก้อนแล้วกลืนเลยนะ พี่จี้มีมุกไหม บ่มีด้วยค่ะเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้มีมุกเลยค่ะ นี่ใช่น้องจีจี้รุ่น3เปล่าครับ ใช่ไหมคะ สองพอสองพอ แล้วพี่ก็เงยหน้าตาม อ๋อ เขาบอกว่าเวลาแบบว่าสมมติว่าเรามีคนที่แอบชอบใช่ไหมคะแล้วมองเขาอะไรเงี้ยเราจะแบบเผลอทำตามแสดงว่า พี่น่าจะแบบคิดอะไรกับหนูหรือเปล่าคะ <laughs> หนูอะเป็นคนแบบชอบอ่านทฤษฎี เวลามีคนพูดคำแรกออกมาอะไรเงี้ยจะรู้สึกว่าคำเนี้ยจะเป็นคำที่แบบ คือความจริงทั้งที่เวลาคนหลุดพูดคำแรกมาจะบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรอย่างงี้แต่จริงๆอะ มันคือความจริง จริงเหงาจริงอยู่ไม่นิ่งเลย ก็เหงาอยู่นะ จีหยุดเถอะ หยุดน่ารักสักที ที่พี่น่ารักอะหนูยังไม่บอกให้พี่หยุดเลยนะ เนี่ยหนูพูดอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูจะแบบว่าร้อน ร้อนเลยครับ ทุกคนอย่ามา เล่นมุกน่ารักมากมาย มันร้อน มีมุกจีบสาวไหม ทุกคนเล่นมาสิเดี๋ยวจีอ่าน อ้าอย่ามาย้ำหนูได้ไหม ทุกคนรู้ไหมว่าหนูเป็นคนที่ชมคนยากมากนะ ชมคนแบบจริงๆอะ แล้วเวลาคนแบบอยากให้หนูทำอะไรเงี้ยหนูจะแบบดื้อจะแบบทำตรงข้ามแล้วหนูก็แก้ไม่ได้หนูเป็นคนซึนนะ จี้ทำหน้ามันๆหน่อยเนี่ยค่ะมันเงาวับเลยค่ะเอา <laughs> มันพอไหมคะ ตอนแรกดูภายนอกนึกว่าจี้เป็นคน พูดน้อยเรียบร้อยน่ารัก ก็ใช่อะค่ะ จี้หน้าใสจัง ดูใช้ฟิลเตอร์ค่ะ แต่ว่าผลมันก็ลดลงแล้วนะทุกคนเพราะว่า จี้แพ้โทนเนอร์แล้วคือแบบจี้ก็คิดว่าพอทาไปแล้วมันรู้สึกแบบยิบยิบยิบก็รู้สึกว่ามันคงแบบทำงานของมันอะไรเงี้ยแต่จริงๆคือเราแพ้อะ แต่พี่แพ้จี้นะ อ่ะ ร้อนเลย แพ้หนูเหรอก็ พี่อยากชนะไหมอะคะหนูแพ้ให้ก็ได้ <laughs> ร้อนเลย อย่ามาแพ้หนู ใช่ขอยาดมหน่อยค่ะมันจะเป็นลมและตัวหนูร้อนมาก อาการแพ้จี้ถึงมี วิธีรักษาก็ปล่อย ซื้อนะ คือเอียง เห็นหน้าเธอแล้วใจสั่นชาเขียวปั่นใส่วิปครีม อร่อยเลย จี้จะจ่ายยาแก้แพ้เป็นอะไรดีคะ ทุกคน ทุกคนทำไมทำกับหนูแบบนี้ล่ะ อย่า ร้อนแท้ๆ จ่ายยาแก้แพ้อะไรดีคะ จ่ายยาแก้แพ้เป็นอะไรดีคะ ร้อนแล้วหน้าหนูร้อนแล้วเนี่ย ไม่รู้หนูไม่รู้ อย่าแกล้ง เอาจริงๆแบบเวลาจะเล่นมุกหรือเล่นอะไรเงี้ยหนูเขินนะทุกคนไม่ใช่ว่าหนูเป็นคนแบบว่าอย่างงี้แล้วหนูจะไม่เขินนะ หนูก็กั้นใจเล่นเหมือนกันนะแบบฮึบหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะหนูก็ร้อนเหมือนกันอะไรเงี้ยระดับหนึ่ง นั่นแหละร้อนค่ะ ตอนนี้กำลัง บ่มแดดอยู่ค่ะ รักษาอาการแพ้จี้ให้นึกถึงตอนจี้เต้นดึงดาว โนโน โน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  อะไรนะ โอ้โห อะไรกันครับนี่ อ่ะ อึดอัดไหมอยู่ในหัวใจพี่ ก็ได้อยู่ค่ะ ใช่ ไม่หนูเข้าไปในหัวใจพี่ได้ด้วยเหรอคะ ตัวใหญ่ แพ้จี้อ่ะ ไม่กล้าไปกับ เอ้ย แพ้จี้อ่ะ ไม่กล้าไปจับมือแล้ว ทำไมล่ะ ทุกคนทำอะไรกับหนูครับเนี่ย อยากกินโรตีต้องบอกบัง แต่น่ารักจังต้องบอกพี่ พี่เหรอ มีเหรอ อะไรครับน้อง เฮ้ย เดี๋ยวนี้มาหยอดพี่เหรอ ทุกคน นี่ จี้เหนื่อยไหม วิ่งเล่นในใจเราจนใจสั่นหมดแล้วเนี่ย ใจขาดแล้วมั้ง หนูอ้วนนะ เป็นเด็กอ้วน อะ <laughs> ทุกคนเป็นอะไรกันครับเนี่ย หนาวนี้กอดใคร หนาวนี้อยากกอดพี่เต็น ใครครับ เขาพิมพ์มาครับ ผมไม่เกี่ยวด้วยครับ น่ารักมากมาย พูดไม่ชัด น่ารักมากมาย มับแมบหัวใจ ตลกอะไรคะ เอ้ย อยากเจอแก๊งอะไรกันครับเนี่ย โห ยังรวมตัวกันไม่ได้เลยค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวไว้เนาะ ที่พูดอะไรอะเมื่อกี้ ตอนไหนอะหนูพูดเยอะอะ ทุกคนเลิกเล่นมุก เลิกเล่นมุกในใจได้ไหม โอ้โห ได้เลย เดี๋ยวจะวิ่งให้ใจขาดเลย ไม่เย็บให้ด้วยนะ ไม่เขินหรอก ไม่เขินหรอก เดี๋ยวไปจับมือจะเล่นมุกใจเลยอะ ก็มาดิอะ ไม่กลัวหรอก ชอบดูเด็กเขิน ชอบมากไปเล่นที่บ้านไหมล่ะ ไม่เห็นจี้โหมดนี้เท่าไหร่ เง่น่ารัก ไอ้บ้า โห ทุกคนเป็นอะไรกันครับนี่ เฮ้ย ทุกคนจะเล่นมุกน่ารักทุกคนไม่ได้ ไม่ได้ ทุกคนเล่นมุกน่ารักทุกคนไม่ได้ หน้ามันจะระเบิดแล้วนะทุกคน แดงยันตาแล้วนะ แก้มน้องจีนั้นแดงกว่าใคร ใจพี่จมแทบพระสุธา ดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาหรือดวงดาราดวงดาวคนไหน วอน อะไรร้องไม่ได้แล้ว แก้มน้องจีนั้นแดงกว่าใคร คนนี้ใครเดี๋ยวอ่านชื่อเลยไม่จบนะไม่จบ แล้วดีใจไหมได้อยู่ในใจเรา หน้าเพิ่งจะหายแดงไป เดี๋ยวปั้นปั้นปั้นเป็นก้อนแล้วกลืนเลยนะ เปิดเพลงดีกว่า กลัวเบล ใช่ เราต่อยเราเล่นเราต่อยมวยเป็นนะ พี่เราอะเรียนมวยด้วยนะ ถ้านายแกล้งเราเราจะฟ้องพี่เรา พี่เราชื่อผักขม ตัวบึกบึก พี่เราต่อยนายแน่ ฝากไว้ก่อน พี่เราตัวใหญ่ด้วย พี่เราชื่อพีเค พีเคพิงพิง เราชกแก้วเธอหลุดเลยนะ ขอหลายๆซี อะไรครับ
อยากไปตรงไหนก็ไปด้วยกันไหมกระเป๋ากุญแจลืมไว้เดี๋ยวจะเอาไปส่ง ฉันขอแค่นี้แหละ แค่มีเธอก็พอแล้ว